คิดว่าคุ้มไหมคะ
ก็ถ้า
Banking.
อันนี้เลี้ยวเยอะไปเลี้ยวเยอะไป ซ้าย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 
Don't sink rate. Pull up.
ซ้ายซ้าย
จะชนแล้ว
Pull up.
turbulence หรือว่าเอ่อเครื่องยนต์เครื่องบินเครื่องบินไม่มีเทอร์โบหาย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ flywithcream ค่ะ ช่องที่เป็นสาระแอร์โฮสเตสแล้วก็การบินนะคะ รวมไปถึงรีวิวที่พักที่เที่ยวแบบ ห้า ดาว สี่ ดาวเป็นต้นไป วันนี้ครีมก็มารีวิว flight simulator นะคะ หรือว่าเป็นห้องบินห้องของนักบินแบบจำลองค่ะ คือห้องนี้นะคะเราสามารถทำเองที่บ้านก็ได้ และอันนี้ข้อดีของมันเลยก็คือ หนึ่ง ค่ะ สามารถจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินได้ก่อนที่นักบินจะต้องไปปฏิบัติงานจริง หรือว่าไปบินจริงนะคะ แล้วข้อที่ สอง เลยค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักบินนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานนั่นเองค่ะ และที่สำคัญการที่ใช้ flight simulator นะคะ ก็สามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการ train แล้วก็การฝึกนักบินได้อีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะครีมก็จะลองมาขับเครื่องบินแบบ flight simulator ไปดูกันนะว่าครีมจะ take off landing แล้วก็ turbulence ยังไง ไปดูกันค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่อยู่บ้านแล้วอยากบินไปยุโรป อยากไปอิตาลีอยากไปต่างประเทศ อยากไปดูสนามบิน หรือแม้กระทั่งอยากบินไปสุวรรณภูมิก็สามารถบินได้นะคะ ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ Flight Simulator ช่วยคุณได้นะคะ ให้คุณรู้สึกว่าฉันบินไปยุโรปได้เลยค่ะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะครีมก็กำลังจะนำเครื่องบินขึ้น เครื่องบินขึ้นเราจะเรียกว่า take off ค่ะ และถ้าเครื่องบินลงเราจะเรียกว่า landing แต่ถ้าเครื่องบินอยู่บนอากาศแบบแล่นไปเฉยๆ เราจะเรียกว่า cruising ค่ะ แต่ phase นี้เป็น phase ที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือ take off กับ landing อ่ะความสำคัญมันเท่ากันนะ เราจะมาเริ่มกันที่ take off ก่อนดีกว่าค่ะ
ครับก็ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าให้พาพี่ครีมเนี่ยมารอบนที่รันเวย์เลยแล้วกันนะครับตอนนี้เราอยู่สนามบินจำลองของสนามบินดอนเมืองครับก็ตอนนี้เราอยู่รันเวย์สองหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวผมจะบอกว่าให้พี่ครีมเนี่ยค่อยๆ take off นะครับโดยการค่อยๆอ่าเคลื่อนมือขวาที่จับคันบังคับเนี่ยคันคันเร่งอยู่เนี่ยค่อยๆไปข้างหน้านะครับแล้วก็ระหว่างนั้นพี่ก็ให้มองท้องฟ้าข้างหน้าภาพข้างนอกเนาะแล้วพอถึงจังหวะหนึ่งที่ความเร็วมันได้แล้วเนี่ยค่อยๆดึงคันบังคับเข้าหาตัวเองนะครับโอเคพร้อมแล้วนะครับมอง
ค่ะ พอละไปดูนะคะ take off จะสวยไหม <laughs> หนึ่งสองสาม
พร้อมแล้วนะครับ มองด้านหน้าเลยนะครับ โอเคค่อยๆดันไป
ค่อยๆดัน เอา
ค่อยๆดันไปเลยนะครับ
ดันแล้วอ่ะ
อ่า
ไปแล้วค่ะ
โอเคนะครับค่อยๆนะ
ค่ะ
โอเคดันเพราะดันไปหน้าสุดเลย
ฮะ ดันอะไร
ดันคันเร่งดันคันเร่งดันคันเร่งหน้าสุดเลยโอเคดันคันเร่งหน้าสุดเลยโอเคครับ
อ๋อโอเค โอเค พี่คิดเป็นคนตลกอะค่ะ
ค่อยๆนะโอเคมันมีการถลายของรันเวย์เนาะ อ่าค่อยๆเลื่อนเท้าซ้ายครับตรงเท้าอ่าค่อยๆค่อยๆเลื่อนอ่าให้มันให้รู้สึกอยู่ตรงอยู่ตรงกลางนะ
ครับ
โอเค ซ้ายอีกนิดนึงซ้ายอีก โอเค โอเคประมาณนี้ครับ พอมันเริ่มเข้ากลางแล้วก็แก้ขวาแล้วค่อยๆดึงเข้าหาตัว ดึงเข้าหาตัวโอเคช้าๆอย่างนั้นแหละครับโอเคประมาณนี้ละ
เอา engine fail หรือเปล่า
ไปเลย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 ไม่ fail ไม่ fail ไปเลย จะเกิด pitch อ่า movement ที่เรียกว่า pitching ถ้าดึงเข้าหาตัวเองมันจะเกิดการ pitching up
ค่ะ
หย่อนไปข้างหน้าจะเป็น pitching down นะครับ เอาประมาณนี้โอเคประมาณนี้อ่าประมาณนี้ไม่ ดีครับผมเอาโอเคค่อยๆคืนมือครับค่อยๆค่อยๆเอียงไปทางซ้ายให้ตั้งตัวให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมันขนานกับเอ่อขอบฟ้านะครับให้มัน ไม่เอียงโอเค หัวมันเชิดไปนิดนึงหย่อนมือไปข้างหน้าหน่อยโอเคครับ
โอเค
พี่ครีมค่อย
ว่าไงคะครูผู้ฝึก
ๆพี่ครีมค่อยๆหย่อนหัวลงครับโอเค โอเค ค่อยๆหย่อนหัวลงครับค่อยๆหย่อนหัวลงเลย หย่อนมือหน่อยหย่อนมือไปด้านหน้านิดนึงครับหย่อนมือไปด้านหน้า นิดนึงโอเค
Sink rate.
โอเคไม่เป็นไรครับไม่ เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
Sink rate.
กลัว
Glide slope.
อ่าโอเคประมาณนี้ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
Glide slope.
ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อยนะ ซ้าย
Glide slope.
ซ้ายซ้ายโอเคซ้ายหน่อย หักซ้ายนิดนึง
ซ้ายแล้ว
ซ้ายนึงยังไม่พอครับมันน้อยไปโอเคตอนนี้เรามันอยู่ออกขวาไง โอเค อ่าขวาคืนขวาคืนหย่อนลงไปอีกหย่อนลงไปอีกอ่า
ค่ะ
Too low, terrain.
อะไรวะ
Too low, terrain.
เห็นสุวรรณภูมิแล้วนะ
Too low, terrain.
เออ
Too low, terrain.
เอา <laughs>
Don't sink.
ก็ไม่ได้ซิงค์อ่ะ
Don't sink.
ไม่ได้เห็นจะจมเลยอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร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 
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันไม่ไปอ่ะโอ้ย no เฮ้ย
รันเวย์นี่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 
Bank, bank angle.
อันนี้เลี้ยวเยอะไปเลี้ยวเยอะไป ซ้าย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 
Don't sink rate. Pull up.
ซ้ายซ้าย
จะชนแล้ว
Pull up.
วนวนวน
Pull up.
วนวนวน
Pull up. Too low, terrain.
อ่าฮะต่อเลย สัมภาษณ์คุณครีมเลยครับ
หรือว่า
บอกความในใจอะไรหรือเปล่า
เอามันไม่ไม่ เบรกอ่ะ
Too low, terrain.
เอา
Too low, terrain. Too low, terrain.
คิดว่ามันไม่ ขับแล้ว
Too low, terrain. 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 Too low, terrain.
เอามันไม่หยุดอ่ะ
Too low, terrain.
ไม่เป็นไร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 
Too low,
พอเรา
คือ
terrain.
คือเมื่อกี้ในสถานการณ์จริงอ่ะถ้าเรานักบินเขาฝึกมาครับว่าถ้ามันแบบว่าดูเราไม่ปลอดภัยเนี่ย
เออ
เขาจะทำการว่า go around ออกไปอ่าแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ให้พี่ครีมแบบได้ลองเล่นๆอะไรสนุกสนานเฉยๆ
อ๋อ
<laughs> แต่ที่จริงชีวิตจริงควร go around แล้วใช่
ใช่คนเราตั้งแต่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ตอน sink rate แล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขำๆกันนะคะ ครีมไม่เคยขับมาก่อนเนี่ยครั้งแรกของครีมนะ เออ ก็ ก็ถลายเลย <laughs> ถลายจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครอยากเห็นครีมแบบว่าไปลองขับเครื่องบินจริงๆอ่ะพิมพ์มานะ เดี๋ยวครีมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็แชร์คอมเมนต์ให้พี่ครีมดูด้วยนะคะ ค่ะ และถ้าหากท่านไหนสนใจอยากจะมีห้อง cockpit หรือว่าห้องนักบินนะคะ เรียกว่า flight simulator ไว้ขับเล่น ๆ ที่บ้าน เซตทั้งเซตนี้นะคะ ราคาคร่าวๆเพียง ห้าแสน บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าถ้าอยากได้ราคาย่อมกว่านี้ก็มีนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถไปดูได้ใน ebay dot com หรือหรือเว็บอะไรก็ได้นะคะ ที่ขายออนไลน์ และที่สำคัญนะคะ เนี่ยครีมก็อยู่กับน้องนักบินเรียนการบินอ่านี้พี่ครีมขอถามน้องพัดนะคะ เอ้ย
ดีครับ
ค่ะ พี่ครีมขอถามน้องพัดนะคะ
ครับ
ในฐานะที่ว่าน้องเรียนการบินเนอะแล้วน้องก็เรียนขับเครื่องบินด้วย น้องคิดว่าการที่เราลงทุนกับ flight simulator <laughs> ราคาคร่าวๆเนี่ยค่ะ เพียง ห้าแสน บาท น้องคิดว่าคุ้มไหมคะ
ก็ถ้าถามอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อมันขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ด้วยนะว่าเราแบบว่าสามารถเอ่อสามารถแบบว่าลงทุนได้มากน้อยแค่ไหนเงี้ยครับพี่แต่ถ้าสมมุติว่าไปอยู่นักบินที่เป็นอยู่ในสายการการบินเงี้ยมันก็
ค่ะ
มองว่ามันอาจจะมีความจำเป็นไหมก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าสายการบินเขาก็มี simulator ให้นักบินใหม่เนี่ยได้ฝึกซ้อมบินอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นความชอบความส่วนตัวเนี่ยต่อให้ไม่ใช่นักบินเนี่ยผมมองว่ามันกี่บาทผมก็มองว่ามันก็คุ้มสำหรับคนที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะครับแต่ถ้า อาจจะจะอยู่ใน airline ก็อาจจะแบบอ่ามีไปใช้ในของ airline ก็ได้ไปใช้ในการ train เพราะว่าในส่วนนั้นก็คือค่าใช้จ่ายที่แบบว่าเขาเอามาฝึกลูกเรือหรือนักบินอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่าง flight simulator พวกเนี้ยค่ะ มันมีอายุการใช้งานไหมคะว่าเท่าไหร่
มียุคกันเอาพูดได้เลยเหรอ
พูดได้เลย อายุการใช้งานเท่าไหร่คะ
เอาใหม่เอาใหม่ ก็จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้ตลอดจนกว่าเครื่องบินตกรุ่นนะมันมันก็มี maintenance นิดหน่อยอย่างเช่นแบบ landing gear อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ แล้วก็เราจะต้อง
ใช่
put ซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยเข้าไปใช่ไหมคะ
เวลา ซอฟต์แวร์ก็มีอัปเดตตลอด
ซอฟต์แวร์ก็คือต้องอัปเดตตลอด
อย่างเช่น พวกอ่า navigation อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีอัปเดตตลอดทุกทุกกี่เดือนนะจำไม่ได้ละ ก็เป็นเป็น cycle นะเนาะ
ครับ
<laughs> จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือต้องอัปเดตตลอดก็คือเป็นทั้งแผงเนี้ยคือพี่ซื้อมาเซตหนึ่งแล้วเขาให้มายกเซตอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับไม่ไม่ไม่ก็แต่ละชิ้นมันแยกกันมาอย่างเงี้ยอย่างอี
อ๋อแยกกันมา
เอฟ ไอเอส แยกมา เอฟ ซี ยู แยกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจพี่คิมในการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจงานด้านงานการบิน แอร์โฮสเตส สจ๊วตแล้วก็ แอร์โฮสเตส รวมไปถึงเรื่องของการรีวิว โรงแรม สี่ ดาว ห้า ดาวต่างๆ ว่าทริปและ trick ในการเข้าโรงแรมพักโรงแรมยังไงให้คุ้ม กินยังไงให้แบบโอ้โห มันคุ้มมากๆ พี่ครีมจะบอกค่ะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ